ฮัลโหลจ้า วันนี้เรามานอนที่ห้องคุณยายเทพ อุ้ย
สวัสดี FC ก่อนลูกไป สวัสดีค่ะ
ลูกข่อยก็ไปรีกดตะตู้รหัสอยู่หัน
เอาให้แม่ให้แม่มา
แม่เทพเจ้าสิเบียวยังในตู้แม่
เอาไปให้ป๊าป๊า เอาให้ป๊าป๊าเร็วให้ป๊าป๊าเร็ว
คืนนี้นอนที่ห้องแม่เทพ <laughs> นาริตะกับบยอมนอน เฮ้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 ขอบคุณค่ะก่อน กราบสามครั้งหวานหวานสวยๆอ่ะ จุ๊บด้วย ลุกขึ้นมาอือหลลุกขึ้น
Gets kick.
จุ๊บบ่ฮอดอะนะ อุ้ย จุ๊บ ทุจ้าด้วย ทุจ้า สาธุทุจ้า ทุจ้า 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 ยิ้มหวานสบตาปิ๊งปิ๊งเขิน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 หน้าขาวปะลัน <laughs> โอเค ดูสิ อ่ะเปิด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 ไงพ่อเปิดให้พ่อเปิดให้นี่นี่นี่ โอ้ยอยากเล่นกระดาษเปียกพี่น้อง อยากเล่นกระดาษเปียก นอนนาริตาจัง พาปูให้นอนหวานแหววซะเหลือเกินพี่น้อง ป้าแจ๋วปูไว้รอ ค่ำคืนนี้ ยังอีกยาวไก่ ไอ้บ้านพักนะแวะเข้าไปได้อยู่ไปเอาของอะไรได้อยู่แวบๆได้อยู่พี่น้อง แวะเข้าไปเอาของแวบๆได้อยู่ แต่ว่าสิไปอยู่กับบ่ค่อยปันใดเพราะว่ามันก็ยังมีคนที่ยังกักตัวอยู่บริเวณนั้นนะครับผมเข้าออกอยู่เราก็ยังอยู่ตรงนี้ก่อน เพราะว่าก่อนที่เราจะเข้าไปอยู่ที่นั่นเราต้องมีการฉีดฆ่าเชื้อพ่นฆ่าเชื้อนะครับผมบ้านพักหมอลำแสงทองฟินแลนด์ <coughs> ทำอย่างนี้ เฮ้ยสินี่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  เอาเช็ดปากเช็ดมือเช็ดปากเปสิกาเดตนี่นี่ นี่ผู้สูเฮ้ เปเสสู้หุ่นนี่นี่ก็โต แกะไปเรื่อยได้บัตรนี่ แกะไปเรื่อยนะไม่เอานะ
Gets kick.
ภรรยา
กำลังเบิ่งคลิปลูก ว้า
ลำภารกิจ
เพลง ตาแล้วเกือบฮะ
ลูกเธออยากไปนอน มีคนบางคนอยากขึ้นมาด้วยอ้วน ลูกข่อยมาหมออยู่ตู้เซฟอยู่นี่ แม่เทพมาหมออยู่ตู้เซฟอยู่นี่ ติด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 ไหนกดให้แน่เปิดให้แน่ เปิดให้แน่ด้วย เอากดตรงไหน กดตรงไหนคะ รหัสอะไรคะ เปิดสมบัติให้แน่เร็ว เปิดสมบัติคุณยายยังไงสมบัติคุณยายเปิดยังไงรหัสไม่มีใครรู้เลยนี่ ฮะ รหัสคุณยายรหัสอะไรคะ มิตะมุมูสลาสนา มิตะมุมูจาลาจานาอะปุจุอิจิกอนเอ็นจิอิจิอัลตา ฮัลโหลอิซิอัลตา โอ้ย ไปเฮลักเอกสารเด้อ ตำรวจจับเด้อ มาแม่ ติดติด นั่นนี่ กดให้แน่เปิดให้แน่ เปิดให้แน่แม่ เปิดให้แน่จ้า เปิดตู้เซฟให้แน่จ้า เร็วๆ มีคนเปิดได้เลยอ่ะ
Gets kick.
ตู้เซฟยึดผนังอ่ะ นั่น นั่น เอา ตู้เซฟห้องเหรอพี่น้อง จักสิไปค้นเอาอีหยังได้อยู่ในตู้นั่น
นาริตะ
เจ้าตำรวจกับมา บายบายจุ๊บจุ๊บ ตำรวจที่จับจะไปหาบุญไปกับตู้เซฟ ย้ายลูกหอยเวลาเพิ่นจะเปิดดอก เอาตำรวจที่จับมา Poliisi tuli kiinni. Poliisi kiinni. โอ้ย เธอลูกเธอมีหยังกับตู้บ่ แม่เธอยังถิ่มหยังไว้ข้างในบ่
มามี่ฉันเอาออกไปเลย
โอ้ย
<laughs>
เธอเป็นเดี่ยวอยู่เบื้องอยู่เพื่อนเดียวอยู่เบื้องหลังนี่
ฉันเป็นผู้จัดการมรดกนะ อะไรคะลูก
อยากขึ้นแล้ว แม่ขอขึ้นหน่อยค่ะ
ไม่ให้ขึ้นค่ะ
เอาขึ้นแล้วเร็วเธอตกแล้ว เร็วเร็ว
ไหน มาหาแม่มา โอเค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 
ผู้ชูก่อนค่อยขึ้นผู้ชูก่อนผู้ชูแม่ก่อนค่อยขึ้น
ไอ้กูได้ดิจูอะไรดิจูอะไรดิจู หนึ่งจองจำ
อนามสามคนจิ อนามสามคนจิ
มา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 
โอ้โห
โอเค
เกียบตำรวจจับตู้เซฟบ่เซาห้องเกียบเขาโรงพักอีหยังนี่คือบ่ออกเนี่ย ฮะ
ใส่ จุก อะจุกจุก
จุก
จุกขัด มาค้ำวิด
ห้องตาก้ามไม่เทพ
ใช่ไหมคุณยาย ใช่ไหมคุณยาย คุณยายอ๋อมันจะนอนเลยพ่อต้องไปปิดไฟแล้วนะพ่อ
ใกล้ปิดแล้วนี่
เป็นไงเป็นไง
ใกล้ปิดแล้ว
อันไหนนะ อ๋ออ๋อห้ามห้ามห้าม นาริตาอย่าแสดงลูก
บัดนี้
โอเค โอเคแม่เปิดให้เบิ้งแม่เปิดให้เบิ้ง
นะ
โอเคนอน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 
ไอ้อาจจะเล่าให้ฟัง กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วน้องนาริตะจังเป็นกระต่ายน้อยแสนซนที่กุกขาใหญ่มากข้าจะมากินตับเจ้าแล้วนะเจ้าชื่ออะไรนาริตะก็เลยตอบคนว่าข้าชื่อนาริตะจัง ข้ามีปากอันใหญ่ๆนะข้าจะกินปากข้า
อันนี้นี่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 อันนี้
เสียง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  เสียงอยู่ใส่เสียง
อย่ามาบ่ายดากแม่อย่ามาสะกิด
เฮ็ดลองเฮ็ดแบบนั้นเขาจะเฮ็ดไหมเฮงไหนเฮงสิเฮงสิละ
เอาเอาเอา อย่าเฮ็ดเอานี่อ่ะ
เขาเฮงสิเถอะ เนื้อบ่
นึกออกอยู่
เฮงสิละ เจละหูอยู่เลยเนี่ย
เออเออ อย่าเฮ็ดจักกะจี้ห่วย
โตขึ้นในผาใช่ไหมนะ โตขึ้นในผายกขึ้นสูง มื้อนี้อัน
ดังแฮงแมบ
พี่เลี้ยงเพิ่นน้าเอนั่น ตดพี่น้องตดแห้งแห้งอยู่ว่าลูกข่อยให้พี่น้อง ดังปัง <laughs> ปัดผมมันยาวเนาะ มื้ออื่นนี่สิคุ้มทายงานตะเวนล่ะสิได้ตัดผม
โอเคโอเคโอเค
โอเคพี่น้องเดี๋ยวจะพาลูกเขานอนแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไป คลิปที่3ของมื้อนี้
ที่จริง
สรุปว่านาริตะ เปิดตู้คุณยายบ่ได้เลย เดี๋ยวมื้ออื่นมาลองรหัสใหม่ <laughs> บัดห่าพ่อคุ้มสมบัติ โอ้ย บายพี่น้อง เดี๋ยวสิไปล้างเท้าก่อนนอน ล้างเท้าก่อนนอนอันนี้ หิ้งพระบนบ้านจ้า หิ้งพระบนบ้านจ้า มืดตึ๊ดตือ ล็อกบ้านก่อน ล็อกบ้านล็อกบ้าน ล้างเท้า คันบ่ล้างเท้านอนบ่หลับพี่น้องมันยาก หนึ่งล่ะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะ คันบ่อาบน้ำนอนบ่หลับ สองคันไม่ล้างเท้านอนไม่หลับ ต้องล้างเท้าทุกวัน ก่อนนอน ต้องรู้สึกว่าเท้าสะอาดพี่น้อง ต้องรู้สึกว่าเท้าสะอาดจังสิ นอนได้จังสิพี่น้อง เอาล่ะพี่น้องไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อ เจอกันคลิปหน้าอันนี้ห้องป้าแจ๋ว อันนี้ห้องป้าแจ๋วจ้า ห้องป้าแจ๋วห้องป้าแจ๋ว อันนี้สงสัยจะเป็นคุณตาของ
Let's kick.
แพรวพราว สงสัยเป็นตาของแพรวพราว อันนั้นรูปยายทวด รูปยายทวด โอเคพี่น้องบ๊ายบายเจอกันมื้อเช้าเด้อ